แต่ว่าวันนี้ จะให้พวกเรา ได้รู้จักร่างกายก่อน ร่างกายนี้ตามภาษาบาลีนะ เขาบอกว่ามีประตูเก้าประตู มีล้ออยู่สี่ล้อ อ้าว อ่าไหนพูดใหม่สิร่างกายมีกี่ประตู มีล้อกี่ล้อ
สี่ล้อ
<laughs> ทีนี้ เก้าประตูกับสี่ล้อเนี่ยสำหรับทุกๆร่างกายเลยนะ ไม่ใช่เฉพาะร่างกายมนุษย์ ร่างกายหมูแมวไก่อะไรพวกนี้ นกยูงเป็ดไก่ก็มีเก้าประตูกับสี่ล้อ เอาละ เรามาช่วยกันหา เก้าประตูมีอะไรบ้างเอาเริ่มเลยหนึ่ง ประตู
ตา
ตาตามีกี่ประตูคะ
สอง
อ่าเก่งมากตาสองละเอาไปสองละต่อไป
ประตู
หูอีกสองใช่ไหมหูซ้ายหูขวาต่อไป
หู จมูก
จมูกอีกสองก็เป็นหกแล้วเนาะ ต่อไปปาก
หนึ่ง
หนึ่งเป็นเจ็ดละต่อไป แปดกับเก้าก็คือที่ฉี่ กับที่ถ่าย สรุปแล้วร่างกายเรามีกี่ประตู
เก้าประตู
เก้าประตูนี้เป็นที่ไหลออกของเพชรของทองของดอกมะลิหรือว่าเป็นที่ไหลออกของ ของอะไรคะ
สิ่งสกปรกต่างๆ
ของสิ่งสกปรกนะพูดให้มันดีๆหน่อย ถ้าพูดให้มันสั้นๆเป็นศัพท์สั้นๆก็คืออะไร
ขี้
ขี้ตา
ขี้หู
ขี้หู
ขี้มูกขี้ฟัน
ขี้มูกขี้ฟัน ขี้ไคล แล้วก็ปัสสาวะแล้วก็อุจจาระใช่ไหม นี่คือความจริงของร่างกายว่ามีกี่ประตู
เก้าประตู
เก้าประตูเป็นที่ไหลออกของสิ่งสกปรก นี่คือธรรมชาติของร่างกาย เอาต่อไปหาล้อสี่ล้อเอาล้อที่หนึ่งคือ ใครตอบได้ให้รางวัลเอา ให้ไปอินเดีย เดินไปเองนะ <laughs> เอาใครตอบไม่ได้เอ๊ะล้อสี่ล้อในร่างกายเนี่ย ร่างกายนี่มีอยู่สี่ล้อ รถสี่ล้อเนี่ย เอาใครคิดว่าตัวเองไม่ได้ ไม่ทราบว่าล้อสี่ล้อคืออะไรยกมือขึ้น เอาไม่ทราบนะคนไม่ยกเดี๋ยวตอบนะ <laughs> เอาเอามือลงเอาคนที่ทราบยกมือขึ้นค่ะ อ่าอะไรคะ เท้าสองเท้า <laughs> หมายความเราไปไหนอย่างนี้เหรอ เฉลย พวกเราจะตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าอะไร การฟังธรรมทำให้เราได้
รู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู
เนี่ยอยู่กั้บร่างกายมาตั้งนานไม่รู้ว่าร่างกายมีล้ออยู่สี่ล้อใช่ไหม ล้อที่หนึ่งคือ โจก็ไม่ทราบเหรอ ไม่ถูกเดาอีกเอา เอาช่วยกันเดาดิ เน่าหรือยัง เน่าแล้วเนาะ เอาเฉลยนะล้อที่หนึ่งคือการ เดิน สอง ยืน
ยืน
สาม นั่ง
นั่ง
สี่
นอน
นอนนี่คือล้อสี่ล้อ ซึ่งถ้าล้อมันไม่หมุนนะฮะล้อใดล้อหนึ่งไม่หมุนเนี่ย ยุ่ง เราไม่นอนเลยยุ่งไหม ยุ่ง ไม่ยืนเลยยุ่งไหม ไม่เดินเลยยุ่งไหม ไม่นั่งเลยยุ่งไหมเนี่ยเข้าใจหรือยังเพราะนั้นร่างกายคนเรามีกี่ประตู เก้าประตูกี่ล้อ แล้วทำไมไอ้ล้อสี่ล้อต้องมีคำตอบคือ เหมือนฟันเฟืองอะลูกเหมือนกับเครื่องจักรที่ทำงานนึกออกไหม หัวใจเราปอดเราตับไตไส้พวกนี้นะฮะถ้าล้อทั้งสี่ไม่หมุนเนี่ยมันเหมือนกับพวกเนี้ยติดขัดไปหมดเลย แต่พอล้อนี่หมุนเนี่ยเขาก็จึกจัก จึกจัก จึกจักจึกจักนึกภาพโรงงานออกไหม มีสายพานวงเนาะแล้วก็มีไอ้ตัวจักรหมุนเนี่ยมันก็หมุนตัวนี้แล้วก็ไปหมุนตัวนั้นแล้วก็ไปหมุนตัวนั้นเนี่ยมีตัวหมุนอยู่เนี่ยสี่ตัวคือเดินยืนนั่งนอน เพราะฉะนั้นเรามาอยู่วัดเนี่ยเราต้องทำไมให้มันสมดุล เดิน ยืนนั่งนอนให้มัน สมดุล วันหนึ่งมีกี่ชั่วโมง ยี่สิบสี่ชั่วโมง ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย หกโมงเย็น ถึงสี่ทุ่ม หกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มช่วงกลางคืนนะพระพุทธเจ้าแบ่งให้กลางคืน หกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มเนี่ยให้เดินให้ยืนให้นั่ง พอสี่ทุ่มถึงตีสองเนี่ยอ้าวนอน พอตีสองปั๊บตื่นมา ตีสองถึงหกโมงเช้าให้เดินยืนหรือนั่ง แล้วก็ตอนกลางวัน ตั้งแต่หกโมงเช้านี่ก็เดินหรือยืนหรือนั่ง นี่คือสิ่งที่พระเจ้าสอนนักบวชนะ สอนนักบวชให้นอนเฉพาะกลางคืนแต่ไม่ได้บอกหรอกนะว่ากี่ทุ่มถึงกี่ทุ่มเนี่ยแต่พระเจ้าบอกว่าแบ่งกลางคืนเป็นสามยาม ทีนี้กลางคืนมันก็มีหกโมงเย็นถึงหกโมงเช้าใช่ไหมช่วงเขาเรียก ราตรีอะราตรีอะนะพระอาทิตย์ตกก็เป็นราตรีราตรีก็ตั้งแต่หกโมงเย็นถึงหกโมงเช้า เราไม่เคยรู้ใช่ไหมว่าร่างกายเราเนี่ยมีล้อสี่ล้อจริงหรือเปล่า ไม่เคยใช่ไหม เวลาพระพุทธเจ้าถามกันเนี่ยนะเวลาพระเจ้าถามลูกศิษย์นะเวลาลูกศิษย์มาหาเนี่ย เธอเป็นอย่างไร กองดินน้ำไฟลมอันมีเก้าประตูและล้อสี่ล้อเนี่ยยังพอเป็นไปได้ไหมอย่างเงี้ย ถ้าถ้าถามมันก็เหมือนเราขับเกวียนมาคันหนึ่งเนี่ยนะหรือขับรถสี่ล้อมาแล้วพระพุทธเจ้าก็ถามว่าเป็นไง รถสี่ล้อเธอยังพอเคลื่อนไหวอยู่ได้ไหมอะไรเงี้ย นี่นี่คือสิ่งที่เป็นเขาเรียกเป็นประโยคประโยคปกติเป็นประโยคแพทเทิร์นเป็นประโยค ที่ทักทายของพระพุทธเจ้าเป็นปกติ เวลาทักก็จะทักเงี้ยเป็นยังไงสรีระยนต์ใช้คำว่าอย่างนี้นะ <laughs> สรีระยนต์ก็คือสรีระก็แปลว่าร่างกายใช่ไหมคะยนต์ก็แปลว่าเคลื่อนไหวใช่ไหม รถยนต์กับสรีระยนต์เนี่ยนึกออกไหม รถยนต์มันก็เคลื่อนไปด้วยล้อสี่ล้อใช่ไหมสรีระยนต์นี่ก็เคลื่อนด้วยสี่ล้อเหมือนกันแต่สี่ล้อนี้คือการเดินยืนนั่งนอน นะคะ มันทำให้เกิดการหมุน นะ เพราะฉะนั้นพวกเราต้องใส่ใจกับชีวิตตัวเองนะว่ามีการ เดินมีการยืนมีการนั่งมีการนอนที่สมดุลกันหรือยังนะคะ ถ้าอะไรมากไปเนี่ย ก็จะเกิด ปัญหา นะคะเข้าใจได้ยัง เพราะอาจารย์มาสังเกตดูแล้วคนคนหลังๆคนรุ่นหลังๆมาเนี่ยพื้นความรู้ในพระพุทธศาสนาน้อยมาก ล้อสี่ล้ออยู่กับรถสี่ล้อไม่รู้จักล้อตัวเองอย่างเงี้ยนึกออกไหม อยู่กับไอ้ประตูเก้าประตูเป็นที่หลั่งไหลของขี้หูขี้ตาขี้มูกขี้ฟันแต่ไม่ยังไม่รู้จัก ก็หลงตัวเองว่าสวยก็ส่องกระจกที่ไรก็ทำตาเล็กตาน้อยกับตัวเองอยู่ในกระจกนั่นแหละ มันกำลังทำตาเล็กตาน้อยกับไอ้ประตูโสโครกใช่ไหม ใช่ไหมอันนี้ก็รูที่ขี้ตาไหลออกอย่างเงี้ยอันนี้ก็ขี้หูไหลออกอันนี้ก็ขี้มูกไหลออกอย่างเงี้ย อ่ะมันก็มีออกมาเรื่อยๆนะฮะเอาทิชชู่เช็ดจมูกทีไรก็แอะ ก็มีขี้มูกตื่นเช้ามาแปรงฟันก็แอะขี้เคี้ยวอย่างเงี้ยนะใช่ไหม นี่ก็ควักมาแอะก็ขี้หูเนี่ยคือทุกส่วนไม่สวยเลยใช่หรือไม่ แต่ความไม่รู้อะฮะก็ยังหลง รักหลง และอาจารย์กำลังบ่นอะไรเนี่ย อ้าวตั้งใจฟังนะ พรุ่งนี้ช่วยเอากระจกมาคนละอันกระจกเล็กๆนะฮะ ให้มีกระจกคนละอัน ตักอาหารใส่ปากแล้วเคี้ยวเคี้ยวเสร็จห้ามกลืนอ้าปากพร้อมกับส่องดู จะเห็นอะไร จะเห็นสิ่งที่สวยงามหรือเห็นสิ่งที่สกปรกที่สุด ตอบดังๆแล้วกลืนลงไหมเนี่ย พออ้าปากเสร็จเนี่ยปาดน้ำลายเฟอะฟะเชียวนะ โอ้ จริงหรือไม่จริง เพราะฉะนั้นพอกลืนลงไปเนี่ย ก็ไปเป็นอุจจาระใช่ไหมเอาตอบมา อาหารเป็นเหตุผลของอาหารคือ อุจจาระใช่หรือไม่ เอาพูดอีกครั้งหนึ่ง
อาหารเป็นเหตุ ผลของอาหารคืออุจจาระ
ไม่ใช่แค่อุจจาระเป็นอย่างอื่นอีกคือเป็น
ขี้ตา ขี้หู ขี้ปาก ขี้
เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าตรัสเป็นภาษาซื่อๆของพระองค์ว่า อาหารมีผลคือขี้อย่างเงี้ย ผลของอาหารคือ
ขี้
ขี้เพราะนั้นต่อไปนี้จะกินอาหารก็ต้องนึกถึง
ขี้
นึกถึงผลของมัน <laughs> อ้าวเวลาเราจะปลูกอะไรเรานึกถึงผลจริงไหม จริงไหมเราจะปลูกต้นอะไรเธอปลูกต้นอะไรปลูกต้นมะม่วงเนี่ยเราภูมิใจมากเลยเราปลูกต้นมะม่วงเนี่ย เพราะเรานึกถึงผล มะม่วงซึ่งน่ากินใช่ไหม แต่นี่พอเราปลูกอาหารเข้าไปในตัวเราต้องนึกถึงว่าเรากำลัง ใช่ไหม อาจารย์มาพูดเรื่องนี้ทำไมอาจารย์ วันนี้วันแรก ทำไมมาพูดเรื่องนี้อาจารย์ คำตอบคือเราจะต้องไปบริโภคอาหารในวัดซึ่งไม่เหมือนอาหารในบ้านเรานึกออกไหม มันจะเป็นอาหารที่ถูกใจทุกคนได้ไหม
ไม่ได้ครับ
มันไม่ได้แม่ครัวมันมีคนเดียว และจะทำอาหารให้ถูกปากทุกคนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเราไปกินอาหารก็เพียงเพื่อให้ร่างกายอยู่ได้พอละ อร่อยไม่อร่อยช่างหัวมันเพราะจะอร่อยไม่อร่อยมันก็มีผลเป็นอุจจาระนึกออกไหมคะ เอาต่อไปผล